สิ้นสุดการรอคอยครับ และนี่คือข่าวดีข่าวด่วนข่าวใหญ่ข่าวใหม่มาแรงสำหรับคุณครูทั่วจักรวาลที่ต้องการเปลี่ยนการสอนให้สนุกด้วย Kahoot นะครับ เพราะว่าตอนนี้ Kahoot เปิดให้เล่นฟรีในทุกๆโหมด ทุกๆเกมแล้วครับ และมีโหมดใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ ลองเล่นด่านใหม่สุดสนุกที่ชื่อว่า Tallest Tower กันหรือยังครับ ถ้ายังวันนี้เราจะมาพิสูจน์และเล่นไปด้วยกันนะครับ สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอที่ Teachdent Share เต็มใจและภูมิใจนำเสนอมากๆ พร้อมกับตื่นเต้นไปด้วยในเวลาเดียวกันเลยนะครับ วันนี้ครับจะพาไปพิสูจน์เกมใหม่ ด่านใหม่ โหมดใหม่ แมปใหม่นะครับซึ่งหลายๆท่านน่าจะเห็นแล้วว่าเมื่อก่อนนะครับหลายเดือนที่ผ่านมา หรือนะครับไม่แน่ใจว่าวันไหนนี่แหละนะครับ มันขึ้นคำว่าเร็วๆนี้หรือ coming soon นะครับ แต่ตอนนี้ปรากฏว่ามันครบทุกอันแล้ว และอันใหม่ล่าสุดก็คือเจ้าลิงตัวนี้นะครับที่ ปีนหอคอยที่สูงที่สุด เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันว่าสนุกสนานแค่ไหนเล่นแล้วเป็นยังไงในคลิปนี้นะครับแน่นอนครับก่อนจะไปดูฝากกดติดตามกันก่อนฝากกด subscribe ให้ด้วย และฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปปีนหอคอยที่สูงที่สุดกันครับ ก่อนอื่นต้องบอกแบบนี้นะครับว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่คลิปแรกของ Kahoot นะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกและสนใจเกี่ยวกับการสมัคร การสร้างการนำไปใช้ในรูปแบบในด่านทุกด่านนะครับก็สามารถไปที่ playlist ของ Teachdent Share แล้วเลือกเรียนรู้ได้ ในที่นี้นะครับผมขออนุญาตเลือกนะครับหนึ่งเกมขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ เป็นเกมเกี่ยวกับการตัดต่อรูปภาพสุดสนุกนะครับ หลังจากที่เรากดมาที่ตัวเกมแล้วนะครับ เราก็จะกดที่ปุ่ม Start ได้เลยครับ ระบบก็จะเปิดหน้าตาของเกมมาให้เลือกในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอ loading สักครู่หนึ่งนะครับเมื่อ loading เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นโหมดหรือว่าด่านของเกมขึ้นมาให้เห็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Chill Art Submarine Squad Treasure Trove Color Kingdom นะครับ และที่ใหม่ล่าสุดอันนี้นะครับ ก็คือ Taylor Tower นะครับ ก็คือเกมที่น้องลิงเนี่ยปีนหอคอยที่สูงที่สุดนะครับ ในที่นี้ผมก็จะกดคลิกไปหนึ่งครั้งนะ ตอนนี้ยังเล่นฟรีได้นะครับ ตอนนี้ยังเล่นฟรีได้ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะฟรีไปในถึงช่วงเปิดเทอมใหม่นะครับ หรือว่าท่านใดที่มีการสอนเพิ่มเติมหรืออะไรยังไงเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกเกมนี้ไปช่วยเพิ่มสีสัน ความสุขความสนุกสนานในการเรียนการสอนได้นะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตเลือกระยะเวลาเป็น สาม นาทีตามที่ระบบแนะนำมานะครับ แล้วก็กดสตาร์ทเลย หลังจากที่กดสตาร์ทแล้วนะครับ เราก็จะเข้าในลักษณะแบบเดิม เดี๋ยวรอเกมพินสักครู่หนึ่งนะครับ ผมจะขออนุญาตจำลองตัวเองเป็นนักเรียนสักสองคนก็แล้วกันนะครับ ทีมตั้งต้นเนี่ยมันจะมีทีมขึ้นมาสามทีมเป็นค่าตั้งต้นนะครับ สีแดงเป็น Fire สีฟ้าเป็น Ocean แล้วก็สีเหลืองเป็น Sunshine แต่ว่าในที่นี้ผมจะลบทีมออกไปหนึ่งทีมนะครับ อ่าโอเค เราสามารถ add ทีมเพิ่มได้ด้วยนะ ทีนี้ผมก็จะคัดลอกนะครับ ปึ๊บ โอเค เปิดลิงก์ขึ้นมาใหม่นะครับ อ่ากด enter นะครับ อันนี้ก็จะเข้านะครับ เก้าหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดแปดแปด นะครับ โอเค เก้าหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดแปดแปด กด enter โอเคนะครับ อู้ กราฟิกค่อนข้างสวยเลยนะนะครับ โอเค อันนี้ขออนุญาตเข้านะครับ อีกคนนึงนะครับ นี่ก็จะสังเกตเห็นว่าเมื่อนักเรียนเข้ามาแล้วก็จะถูกดึงนะครับ เข้ามาในส่วนของทีมเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ในลักษณะแบบนี้ผมขออนุญาต มีนักเรียนแค่สองคนนะครับ แล้วเล่นแข่งกันนะครับ อ่า ทีนี้ผมจะขออนุญาตกดที่ Start นะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่ง อันนี้ก็เป็นหน้าจอของนักเรียนนะครับ อ่า ก็จะมีคำอธิบายเพิ่มเติม แต่ว่าในที่นี้ผมขออนุญาตกด skip ข้ามไปเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราลองมาทดลองเล่นพร้อมกันนะครับ ลองแบ่งหน้าจอดูนะครับ อ่า อันนี้เป็นหน้าจอของนักเรียนนะ หน้าจอของนักเรียนด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็หน้าจอของคุณครู หรือว่าหน้าจอของส่วนกลางเนี่ยเป็นด้านขวามือนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ มีฉากนะ ขออนุญาตขยายเต็มจอสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับ จะแบ่งเป็น Fire Team แล้วก็ Ocean Team แบ่งเป็นสองฝั่งในลักษณะแบบนี้ อ่า ทีนี้ลองนักเรียนลองตอบคำถามดูนะครับ อ่า สมมุติว่าลองตอบดูนะครับผม อ่า โอเคนะครับ ถ้าเกิดตอบผิดก็จะเป็น incorrect แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดตอบถูก นะครับ ปึ๊บ ถ้านักเรียนตอบถูกนะครับ ก็จะได้นะครับ เหมือน นำก้อนหินเนี่ยถล่มลงไปที่ตึกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูหน้าจอหลักนะครับ อ่า หน้าจอหลักจะอยู่ที่สังเกตดูนะครับว่าหน้าจอหลักแต่ละอันเนี่ยจะมีลำแสงตรงนี้นะครับ ไม่ตรงกันนะครับ นักเรียนก็จะต้องดึงอันนี้ลงนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ แล้วก็เหมือนเป็นการ ทำลายตึกนะครับ อ่า ในลักษณะแบบนี้ต่อขึ้นมา ก็จะต้องดึงลงให้ตรงนะครับ โอ้ยไม่ตรงนะครับ โอ้ยไม่ตรงอีกแล้ว นี่นะครับ ดึงลงให้ตรงลำแสงอย่างนี้นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็เหมือนเป็นการที่จะต่อ หอคอยขึ้นไปในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค ขออนุญาตลองตอบดูนะครับ ปึ๊บ นี่เลยนะครับ ตึ๊ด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  อ่า นี่นะครับ อ่าลองดูนะครับ อันนี้อยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะนะครับ มาลองต่อดูนะครับ ปึ้งดึง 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 ปึ้งดึงนะครับ นี่นะครับ ต่อขึ้นไปละ เกือบละ เกือบละ ปึ้ง อุ้ย นิดเดียวนะครับ โอเค ตอบ นี่นะครับ ฝั่งนี้โดนทุบแล้วนะครับ เมื่อกี้น้องลิงมาทุบตึกนะ ตอนนี้เล่นสองคนแล้วสลับหน้าจอไปมาอาจจะเห็นภาพไม่ชัดเจนนะครับ แต่เชื่อว่าถ้าเกิดตอนนักเรียนได้เล่นเนี่ย มันก็จะสนุกมากๆเลยนะครับ
A few moments later.
เย้ ถ้าจบแล้วก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้าจอของนักเรียนนะครับ อันนี้ก็หน้าจอของนักเรียนนะ ส่วนหน้าจอของคุณครูจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นลำดับที่มาบอกว่าใครได้ที่หนึ่ง ใครได้ที่สองนะครับ ที่หนึ่งก็จะมีแบบ เอ่อ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าคล้ายๆกระดาษนะครับ สีสันสดใสหลายสีเลย โปรยลงมาในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่านะครับ แล้วก็คิดว่าทุกท่านน่าจะเชื่อมั่นเหมือนกันว่าเกมเกมนี้นะครับ ในโหมด ปีนหอคอยที่สูงที่สุดนะครับ ในเว็บไซต์ Kahoot เนี่ย ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งแมปหนึ่งเกมหนึ่งด่านที่สร้างความสนุกสนานให้กับชั้นเรียนได้ แต่ก็ไม่อยากให้เชื่อเพียงแค่ดูคลิปนี้จบนะครับ อยากชวนส่งต่อเกมนี้ไปพิสูจน์ไปทดลองถึงห้องเรียนของคุณครูทั่วจักรวาลนะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เสมอ และที่สำคัญฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวตามกันต่อที่คลิปหน้าจะมีอะไรใหม่ๆมาเรียนรู้ร่วมกันอีก ห้ามพลาดนะครับ คลิปนี้ฝากส่งต่อด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทั่วจักรวาลในการพัฒนาการสอนเหมือนเช่นเคย ไปส่งต่อความสนุกนี้ถึงห้องเรียนกันเลยครับ รอชมอยู่นะครับ